กับผมนายบุญส่วนแก้วไพฑูรย์ อายุ หกสิบสาม ปีนะครับ เจ้าของไร่มะม่วงสวนอุดมครับ วันนี้ทางโค้วยู่ฮะขอนแก่นนะครับ มาจัดกิจกรรมที่ไร่มะม่วงสวนอุดมนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เชิญชาวสวนมะม่วงมาร่วมทำกิจกรรมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆ ซึ่งชาวสวนเรามาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมที่สวนอุดมในวันนี้ครับ
ออกรถมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วใช้รถ ISUZU วันนี้พ่อก็จะเปลี่ยนทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็น้ำมันเกียร์ด้วยเปลี่ยนทุกอย่างมา stop service แบบนี้ก็มาที่สวนเหมือนไม่ต้องรอคิวกันทางศูนย์ก็พร้อมเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมเหมือนกันกับที่ศูนย์ใหญ่เนาะ ใครก็ชอบต่อ ISUZU เนาะมันรถมันมาตรฐานดี
สำหรับไร่มะม่วงสวนอุดมเรานะครับ ซื้อรถจาก ทางโค้วยู่ฮะ ขอนแก่นนะครับทั้งหมดก็สาม สามคันแล้วนะครับ ก็ การใช้รถของ ISUZU นะครับใช้ใช้งานได้ดีมากนะครับเราเราเรามั่นใจรถยี่ห้อ ISUZU
ถือว่าโชคดีนะครับมื้อนี้ทางบริษัทของ ISUZU นะครับเพิ่นออกมาบริการ นอกสถานที่มาให้บริการนะครับลูกค้านะครับที่ใช้รถ ISUZU นะครับซึ่งผมเองก็ใช้รถ ISUZU มา สี่ห้า ปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้ดีนะครับบ่ค่อยมีปัญหานะครับก็ ซึ่งปกติผมก็สินำรถเข้าศูนย์เพื่อเช็คอยู่เป็นประจำนะครับซึ่งมื้อนี้นะครับทางสวนอุดมเพิ่นได้รับแจ้งจากทางศูนย์ ISUZU นะครับว่าจะมีทางศูนย์มาให้บริการนอกสถานที่เพิ่นก็เลยเชิญชวนให้นำรถมารับบริการนะครับซึ่งผมเองก็ได้เห็นเครื่องมือที่ได้มาตรฐานเทียบเท่ากับอยู่ในศูนย์นะครับผมก็ได้นำรถมารับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและก็ตรวจเช็คส่วนต่างๆนะครับก็ถือว่าขอบคุณทางศูนย์ ISUZU นะครับที่มาให้บริการลูกค้านอกสถานที่ก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการประกอบอาชีพนะครับ
บริษัทโคโยฮะนะครับ ดูแล take care ลูกค้าค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ก็วันนี้ก็มาจัดกิจกรรมที่ส่วนเราก็ก็เป็นการขอบคุณมากๆนะครับ ที่ ISUZU นะครับ ดูแลเหมือนกับ พวกเราเหมือนกับครอบครัวเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ISUZU โคโยฮะสะดวกรวดเร็วทันใจ